ยิ้มกันนะไม่เบื่อลิงยิ้มให้เสือ
เสือก็ยิ้มให้ลิง
ไม่ยิ้ม
เสือไม่ยิ้มให้ลิง ไอ้หายิงเลย
ลิงจะลูบไหล่เสือ
เสือไม่ลูบไหล่ลิง
ลูบกันนะไม่เบื่อลิงลูบไหล่เสือ
เสือไม่ลูบไหล่ลิง
ลิงจะเตะตูดเสือ ลิงจะเตะตูดเสือ ลิงจะเตะตูดเสือ
เสือไม่เตะตูดลิง
เตะกันนะไม่เบื่อลิงเตะตูดเสือ
เสือไม่เตะตูดลิง เดี๋ยว
เป็นไงเป็นไง
ไอ้หาทำไปทำมาชักเล่นยากแล้วเว้ย
ดูดิ
ไม่ยากไม่ยาก
อย่างนี้ถูกแล้ว ลิงจะตบหน้าเสือ
เสือไม่
ไม่ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะประทิน เดี๋ยวจะทิ่มในหมัดซ้ายอ่ะเดี๋ยว
เพลงกำลังเพราะ
ถ้าลุกมาโต๊ะกูอีกทีกูโดนแน่มึง
ลิงเอาต่อดิลิงจะเขกหัวเสือ
มีแขกอีกเลย
ลิงจะเขกหัวเสือ
เสือไม่แขกหัวลิง
แขกกันนะไม่เบื่อลิงแขกหัวเสือ
เสือไม่แขกหัวลิง
เป็นไงเล่นง่ายเล่นง่าย
ลิงจะเข่าท้องเสือ
มีเข่าอีกเหรอ เอาเสือไม่เข่าลิง
เข่ากันนะไม่เบื่อลิงเข่าท้องเสือ
เสือไม่เข่าท้องลิง
เล่นดีเว้ย
เล่นดีไว้เล่นดีว่ะ
ลิงจะขยี้หัวเสือ
เนี่ย มึงไปหามีดมาฆ่ากูเลยปะ
เอาแล้วเอาไงอ่ะ
เสือไม่ขยี้หัวลิง
ขยี้กันนะไม่เบื่อลิงขยี้หัวเสือ
เสือไม่ขยี้หัวลิง
ดี
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มึงเอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไร
ร้องให้กูทำมึงมั่งดีกว่า เนี่ยร้องให้ฉันทำแกมั่งแกไม่ต้องทำฉัน
ลิงไม่จับมือเสือ
เสือจะจับมือลิงอย่างเงี้ย
เปลี่ยนมาสิ
ให้ฉันเล่นดีกว่าอันนี้ฉันเล่นนะอันนี้ฉันเล่นนะ
มาเดี๋ยวกูก่อน
อันนี้ให้ฉันเล่นดีกว่า
เดี๋ยวกูก่อน
ลิงไม่จับมือเสือ
เสือจะจับมือลิง
จับกันนะไม่เบื่อลิงไม่จับมือเสือ
เสือจะจับมือลิง เดี๋ยวโดน
ลิงไม่นวดให้เสือ
เดี๋ยว อะไรนะ
ลิงไม่นวดให้เสือ
เสือจะนวดให้ลิง
นวดกันแล้วไม่เบื่อลิงไม่นวดเสือ
เสือก็จะนวดให้ลิง มันเอาอย่างที่มีเตะมีต่อยสิ
เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมี
เฮ้ยตอนหลังมีฟันศอกด้วย
มีนะ
มีฟันศอก
ลิงอะไม่ให้ตังเสือ
ฮะ
มีตังค์ป่ะมีตังค์ป่ะ
ว่าเอาอย่างต่อยก่อนดีกว่า
เดี๋ยวมันจะตามมา เดี๋ยวมันจะตามมาที่หลังแม่ มันก็ต้องจากเบาๆไปหนักไม่ใช่จากหนักแล้วเบา
ไปไงนะ
ลิงจะไม่ให้ตังเสือ
เสือก็จะตัดสินใจ
มี20 บาทเฮ้ยตอนหลังก็บอกมีแทงด้วยนะเล่นต่อไปเถอะ
เอาไว้ลิงไม่ให้ตังเสือ
เสือจะให้ตังลิง
ให้กันนะไม่เบื่อลิงไม่ให้ตังเสือ
เสือก็จะให้ตังลิง
ลิงละไม่ดมแก้มเสือ
ว่าต่อยเลยดีกว่าวะ เอายังเตะก็ได้
อ้าวงั้นเอาลิงไม่ดม ลิงไม่ดมกางเกงเสือ
โอ้โห เสือก็จะดมกางเกงลิง
ดมกันละไม่เบื่อลิงไม่ดมกางเกงเสือ
เสือก็ไม่ดมกางเกงลิง
ดมแน่
ไม่เอาแล้ว
ทำไม ผ่านนะครับการแสดงปัญญาอ่อนของไอ้ดู
ตลกตลกเดี๋ยวเรายังมีเป็นละครด้วย
เป็นเรื่อง
ชีวิตของโอน้ำตาแม่ค้าให้ท่านได้ชม
ชีวิตของไอ้โอเมียกูป่ะ
ไม่ใช่โอนี่ชีวิตไอ้โอน้ำตาแม่ค้าเดี๋ยวพบกันครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ แหมขนาดท่านผู้ชมอยู่ที่นี่ยังมากขนาดนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมในช่วงนี้ก็ เด๋อดู๋ดี๋ดอนแดงชุด 20 ปีทองมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ และในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเราก็จะมาย้อนยุคหรือว่าให้ท่านผู้ชมพบกับบรรยากาศละครดูกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอ้อโทษดูเป็นเรื่องได้แต่อย่าดูเป็นราวนะครับนี่เป็นละครไทยนะละครไทยฮะ เราจะเสนอละครแบบชีวิตโศกเศร้าเคล้าน้ำตาครับท่านผู้ชมท่านที่ใจอ่อนกรุณาอย่าชมนะฮะน้ำตาท่านอาจจะไหลโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะเราแสดงกันเศร้ามากเราจะไม่แสดงให้ขำมาดูซิว่าเขาจะเศร้าจริงและแสดงดีหรือเปล่านะครับในเรื่องน้ำตาแม่ค้าพบกับถนนริมทางอันที่มีแม่ค้า
พบกับ
แย่ง
น้ำตาแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นถนนริมทางครับจะมีแม่ค้านะครับบรรดาแม่ค้า มาเล่ขายของขายผลไม้ขายผักขายลูกชิ้นปิ้งอะไรเยอะแยะหมดเลย
เอางั้นเลย
เชิญพบได้ครับณที่ตลาดห้วยขวาง ดิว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  ติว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จะไปไหน
จะไม่ดู
ทำไมไม่ดูเล่า
โอ้ยมันมาจะมากินใครเนี่ย
แม่ค้าไงแม่ค้า
แม่ค้าหรือแม่มด
แม่ค้าครับแม่ค้าครับ
มันย่องก็จะหนีใครมาขายอ่ะ
ไม่ค่อยไหว
โอ้
เหมือนกระสือยายสายเนาะ
เหมือนมาก ไม่ได้ โอ้ยขายของด้วยขายอะไรอย่าง
ไม่เหมาะ
โอ้เอาไอ้ที่เหมาะ นี่ตัวแสดง
ครับนางเอกฮะ
นี่สงสัยจะไม่ใช่ทางคนผ่านนั่นแหละ
อ้าวจะทางหมาผ่านเลยไง
เจอหัวตอฉี่ซะเลย
ไม่ใช่หัวตอมาฉี่ขายตรงนู้น
<coughs>
โอ้ น่าสงสาร ระวังฝรั่งออก
ฝรั่งอยู่นี่
อ๋อ ขายนานแล้วเนี่ย
ฮะ
ขายนานยัง
ก็ขายมานานแล้วจ้ะ
อ๋อ
เป็นชีวิตแม่ค้ามันแสนจะลำแบก
ลำบาก ลำบาก
เวลาลำบากไม่แบกไง
จ้าจ้าจ้าลำบาก
มันมาเองได้ไง
แล้วจะมาอะไรกัน
เดี๋ยว ทิมได้ไม่คานนี่
โอ้ดุ ดุซะด้วยแรงก็จะไม่มีดุซะด้วย เป็นอะไรอ่ะ
ไม่สบาย
นั่นแหละเป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
เป็นแม่ค้า
แม่ค้าน่ะที่ไอน่ะเป็นอะไร
อ๋อเป็นหวัดจ้า
ก็เท่านั้นเองมากวนตีนกันทั้งนั้นแหละ โอ้ยมากวนกันให้ได้ยินได้อย่างนั้นแหละ
เวลากวนแล้วกินอร่อยไหมตีนน่ะ
อ้าวก็ลองดูมันอาจอร่อยใส่กะทิ ใส่กะทิหน่อยอร่อย
ไม่ไหวแล้วจ้า
โอ้ชีวิต
วันไหนถ้าไม่กินตีนแล้วมันปวดปวดเมื่อยเมื่อยยังไง
อ้าวงั้นเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เวลากินเยอะๆแล้วยายลุกไม่ไหว อาชีพขายแงะจ้ะ
เงาะเงาะ
ฮะ
เงาะ
เอาเวลาเงาะเนี่ยกินไม่แงะไง
ขายดีไหมเนี่ยทุกวันเนี่ย
ฮะ
ขายดีไหมมีคนซื้อเยอะไหม
ก็ขายอย่างเงี้ยปลอมปลแลมชีวิตของแม่ค้าบางคนถูกใจเขาก็ซื้อบางคนไม่ถูกใจเขาก็ไม่ซื้อ
ก็ปากอย่างนี้ใครจะซื้อ บอกเงาะแล้วเป็นแงะ
ไม่ได้แล้วมันไม่แงะไง
จ้าจ้าจ้า
มันลำบากอย่างเงี้ยชีวิตแม่ค้า
ชื่ออะไร
ผัวก็มีทำงานผัวก็มี
อ๋อแล้ว
เป็นราชการอยู่
ราชการ
มันทำมากๆมันก็แกนแล้ว ไปไม่ไหวมันกินแต่เหล้าอ่ะลุง
นะ
กินแต่เหล้าเมายาทุกวันมันแบบมัน
ยังไง
ทำงานราชการปลดเกษียณ
อ๋อเลย
เลยก็ต้องมาเกาะฉันกินอยู่
อ๋อมีลูกมีผัวแล้ว
ไอ้เฉพาะผัวคนเดียวก็ยังพอทนไหวแล้วจะลูกนี่แต่ลำบากหน่อย
ลูกละลูก ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันเด็กมันสมัยนี้มันห้ามกันยากด้วยนะ
ห้ามอะไรเกี่ยวกับอะไร
มันจะไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เราก็เป็นแม่ค้าจะไปหาให้มันกินหวัดไหวเหรอ มันน่าลำบากไหมเล่า
มันน่าลำบากไม่คิดช่วยแม่
เอาอุดหนุนเอาสัก5 โลไหม
โอ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าลำบากขนาดไหนเดี๋ยวเหมา
เดี๋ยวเหมานะ
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ฉันน่ะเหรอที่บ้านเขาเรียกโอ
โอ้โห โอ้มีคนมาซื้อแล้วอ้าว
<coughs> อ๋อจะซื้ออะไรจะพอคุณ เอาอะไรก็ว่ามา
เออขายของดีมาก
ว่ามันอย่างเงี้ยถึงได้ขายไม่ได้
โลเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อนี่กิโลละ10 บาท
แหมเมียไม่ให้ใช้ตังค์
มาอีกทีนะจะ สงสัยจะเป็นปีศาจหมาป่ามาแล้วเปล่า
ว่าเด็กแนวเด็กแนว
เด็กแนวเลยแนวไหนแนวที่5
แนวนี้แหละ
อ๋อ
ยาย
จ๋า
โอ้เรียกยายดูหน้าเลยเรียกยาย โอ้แหมเรียกยายได้ลงคอ ดูหน้าตัวเองเลยยิ่งกับทวดอีก
เนี่ยถ้าฉันยายนะมันก็ป้าละ ว่าไงจ๊ะ
เป็นใครอ่ะ
อ้าวอุ้ยเขาจ้างเอาเสียค่าดู20คนดู
อยู่เฉยๆได้ไหม
โอ้โหครับครับ
ยาย
จ๋า
ยายจนเหรอ
ถ้ารวยจะมาขายอย่างนี้แล้วพวกคุณ
ยาย แล้วยายขายไงเนี่ย เงาะเนี่ย
อ้าว ขายไงอะกิโลละ10 ขีดไง
แหมสะดุ้งสะดุ้ง
อะไรนะ
กิโลละ10 ขีดหรือจะเอาขีดเดียวก็ยายก็ให้
จะบ้าเหรอ กิโลมันมีกี่ขีด
เอาก็10 ขีด
10 ขีด
ใช่
แหม บ้านฉันมีแค่8 ขีดยาย
กิโลมึงโกงแล้ว
แล้วเนี่ย ชมพู่อะ
ฮะ ชมพู่เนี่ย3 โล 10
อะไรนะ
3 โล 10เฉพาะเม็ดมันนะ
3 โล 10
จ้า
แกจะคิดสร้างตึกขึ้นไงขายหาบนี้ ก็ นี่ยาย
นี่มึงจะมาซื้อหรือมึงจะมาหลอกกูเนี่ยฮะ
เปล่า จะนั่งคุยกับยายเห็นยายเนี่ยเป็นคนยากคนจน
จ้า
ส่วนผมนะ
อ่ะ
แหมพูดก็พูดเถอะนะยายนะ
นี่ตัวพูดกระเด็นมานี่
อย่าทำลายยาย
ยืนดีกว่ากลัวตัวพูดมัน
แล้วยังไง
คุณ ก็คุณพ่อทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
โอ้ โหรุ่นนี้ยังมีพ่อมีแม่อีกเลย
หมายถึงว่าเขาสร้างสรรค์ไว้ให้ฉัน
อ๋อ
ทั้งเงิน
โอ้โห
ทั้งทอง
โอ้โห
ที่ไร่
โอ้โห
ที่นา
โอ้โห
มีเยอะไหม
ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
ก็ รวมแล้วก็ ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เหมือนกันนั่นแหละ ก็
มีที่นาเท่าไหร่นะ
ฮะ
ที่นา
ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วเงินทอง
โอ้โห ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วรวมหมด
รวมหมดไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เลยแหละ
แล้วมันเท่าไหร่กันวะ
เอาละพอเดี๋ยวกูจะตีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เลย
มา จะไม่เอาไม่ซื้อด้วย
ไปก่อนนะยาย
นะ
ไปก่อน
อันนี
อ้าว้
ไม่ซื้อ
ไม่อุดหนุนเลยไง
เอ
ท่าน
อแล้วลูกหลานไม่มีมาช่วยขายปล่อยให้ลำบากอยู่คนเดียว
ลูกไปโรงเรียน
เรียนหนังสือ
ลูกเรียนหนังสือจ้ะ
ลูกชื่ออะไร
มันชื่อมันแล้วแต่เป็นไปอยู่โรงเรียน